รถตู้หน่วยงานราชการปลดระวางมาทางนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลน้องเอเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถปลดระวางใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 2019 เบาะวีใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเอาไปทัวร์ยกแก๊งหรือว่าจะเที่ยวยกครัวนะคะ หรือว่าท่องเที่ยวต่างๆ คันนี้เหมาะมากนะคะ เพราะว่าเพดานคันนี้ไม่ธรรมดานะคะ แต่งมาแบบเรียบหรูดูแพงที่สำคัญราคาก็ 969,000 บาทนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใช้งบน้อยมาก จะเอาไปทำทัวร์หรือธุรกิจต่างๆ ก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เพราะเป็นรถหน่วยงานราชการใช้งานน้อยนะคะ ไมล์น้อย เป็นรถเกรด A นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ เดี๋ยวตามน้องเอมาชมคันนี้กันค่ะ มากันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับโฉมปี 2019 ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ออกแบบมาก็คือเป็นรุ่นที่ขายดี แล้วก็ รูปแบบของรุ่นนี้ก็คือตอบโจทย์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะคะ body ของเขาก็คือสวยงามและลงตัวนะคะ สีก็เป็นสีเดิมโรงงานนะคะเราจะมีแค่เก็บร่องรอยเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหินเท่านั้น ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มที่สำคัญเป็นไมล์แท้ด้วยนะคะคันนี้ไมล์แสนต้นเท่านั้น เกียร์ออโต้หายากมากค่ะ ใครอยากได้นะคะ ให้เร็วให้ไวเลยสำหรับคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไล่ไปดูนะคะ รอบคันแล้วก็ภายในของน้องกันเลยค่ะ มาเลยค่ะสำหรับนะคะ โดยรวมด้านนอกนะก็คือ รถสวยเดิมนะคะนี่ให้ดูได้เลยนะคะ มีแค่ร่องรอยเล็กๆน้อยๆไม่มีผลกับการใช้งานนะคะ นี่เลยนะคะ ไปด้านนอกกันรอบก่อนเลย ฟิล์มก็เป็นฟิล์มเดิมนะคะ นี่นะคะข้อสีให้ฟังได้เลยนะคะ ก็คือรถสวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะล้อเดิมนะคะ ยางนี่เราเช็คให้ใหม่ทุกคันนะคะ ไล่มารอบคันนะคะสำหรับคันนี้สวยมากนะคะ ฟิล์มด้านหลังกระจกหลังที่ปัดน้ำฝน ทุกตัวก็คือว่าใช้งานได้ดีอ่ะมาดูฝาปิดสปริงด้านหลังปื๊ดนี่เลย คือใหม่มากที่สำคัญให้ดูก่อนนะคะว่าด้านในนะคะ สวยขนาดไหนเรียบหรูดูแพงนะคะ ข้างบนก็ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้ ด้านล่างก็มาพร้อมพรมกระดุมปูมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วครบชุด หัวน็อตจุดต่างๆ แต่ละจุดก็คือลูกค้าได้รถเดิมอย่างแน่นอน นี่คันนี้นะคะ อันนี้เราน่าจะเปลี่ยนมาให้ไหมหรือว่าของเดิมเพราะมันใหม่ๆนะคะ ก็คือโช้คประตูด้านหลัง สภาพใหม่มากนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมขอบด้านหลังก็เรียบกริบเลยนะคะ ขอบยาแนวด้านหลังคันนี้ก็คือไม่มีรอยขาดอะไรเลยยาแนวเดิมนะคะ เปิดมาเลยนะคะ นี่ห้องคนขับนะคะ ก็เบาะจะ เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เลยคอนโซลเดียวกับด้านหลังนะทำมาก็คือเบาะสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้มาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่สำคัญย้ำว่าเกียร์ออโต้นะคะนี่ ตั้งแต่ขายมาบอกเลยว่าได้มาไม่กี่คันนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะคะ ก็ ทักกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0945989256 เดี๋ยวตามไปชมภายในกันก่อนเลยค่ะ กดมาเลยค่ะ นี่ภายในเบาะวีใหญ่น่านั่งมากนะคะ ออกแบบมาก็คือว่าจะนั่งจะนอนนะคะก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ อันนี้ก็คือสะดวกสบายนะคะ แต่งมาแล้วเป็นเบาะวีใหญ่ที่สำคัญหลังคาอยากให้ดูว่าช่องแอร์นะคะ แต่ละเบาะที่นั่งก็คือมีให้ถึง2จุดนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะรูระบาย2รูกลม มีหลอดไฟให้ด้วยทุกจุดกันเลยนี่ ก็คือว่าอยากได้ความสว่างก็เปิดไฟ อยากได้ความเย็นก็เปิดแอร์ได้ทุกจุดปรับได้เองนะคะ สามารถกดปิดเปิดได้ตามจุดที่เรานั่ง ด้านบนก็คือนี่เลยนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ สวยงามมากผ้ามงผ้าม่านมีให้ครบจบที่เรา ที่สำคัญอุปกรณ์ฉุกเฉินที่ ไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิง หรือว่าที่ทุบกระจกนะคะ ก็มีให้ทุกคันนะคะ นี่ช่องเก็บของ อยากได้รถคันนี้ปรึกษาเอกสารก่อนเบื้องต้นโทรตรงได้เลยที่เบอร์ 0945989256 รับทุกอาชีพ รับทุกเงื่อนไขที่สำคัญใครอยากจะเอาไปจัดป้ายเหลือง บอกเลยว่าก็ทำได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์ที่รองรับลูกค้าที่จะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะ ก็คือสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะไม่เกิน 45 วันลูกค้าสามารถไปมัดจำเล่มนะคะดำเนินการเรื่องป้ายเหลืองได้เลยไม่ยุ่งยากนะคะ ที่สำคัญยอดจัดได้สูงด้วยนะคะ ตั้งงบออกรถกี่บาทก็ปรึกษากันมาก่อนได้ รับทุกเงื่อนไขรับทุกอาชีพนะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยาก มีภาระหนี้เราก็ทำได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเงินเดือนหมื่นสองหมื่นนะคะ อยากออกรถก็ทำได้ปรึกษาเซลเอที่เบอร์ 0945989256 แคปหน้าจอคลิปนี้มาทักหาน้องเอนะคะ เดี๋ยวลดให้เพิ่มจ้า